ทำลูกผมผมรักลูกผม
อ้าวแล้วที่แขวนคอนั่นคือต้องการประชดแล้วไม่คิดว่ามันจะเจ็บจริงเหรอพี่
อ้าวเรา ไม่เจ็บจริงผมก็
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวครับเรื่องราวนี้นะครับตลอดวันที่ผ่านมาเนี่ยมีสื่อหลายสื่อนำเสนอไปแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนเนี่ยก็รับไม่ได้ครับกรณีพ่อใจโหดครับที่มีการลงคลิปวิดีโอไลฟ์สดผ่านทาง Facebook นะครับมีการทำร้ายร่างกายลูกสาววัยเพียงแค่สามขวบนะครับพยายามจะนำตนเองแล้วก็ลูกสาวเนี่ยแขวนคอนะครับในขื่อของบ้านนะครับเป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนก็โอ้โหรับไม่ได้แล้วก็พยายามเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปจัดการหน่อยนะครับแล้วก็เป็นห่วง อยากให้ช่วยเหลือเด็กออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับเนี่ยครับเรื่องราวนี้เนี่ยมีการแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากครับจากกรณีที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้มีการไลฟ์สดผ่านทางโซเชียลนะครับเป็นคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เจ้าของเพจเองเนี่ยซึ่งเป็นพ่อของเด็กหญิงวัยเพียงแค่สามขวบนะครับกำลังอุ้มลูกแขวนคอกับเชือกร่มสีดำผูกติดกับขื่อของบ้านครับพร้อมผ่อนแรงให้ลูกสาวแขวนอยู่บนเชือกจนลูกสาวเนี่ยเริ่มส่งเสียงว่ากลัวและหายใจไม่ออกนะครับโดยผู้เป็นพ่อได้แต่พูดครับว่าไม่ต้องกลัวไปด้วยกันนะลูกไปกันสองคนนี่นะครับความคืบหน้าเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงที่ผ่านมาของวันนี้นะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจิรสรรแก้วแสงเอกพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงรองผบชนเนี่ยแล้วก็ตำรวจอีกหลายนายครับรวมไปถึงสน.ท้องที่อย่างสน.บางมดนะครับได้มีการประสานกับนางผกาแก้วสกุลลักษณ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับซึ่งเป็นภรรยาของนายนิรันดร์สกุลลักษณ์อายุ สามสิบเก้า ปีผู้ก่อเหตุนะครับเดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สน.บางมดนะครับมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าทำการช่วยเหลือลูกสาวสามขวบที่เป็นลูกสาวแท้ๆนะครับที่ปรากฏอยู่ในภาพและก็คลิปนะครับพลตำรวจโทสำราญเปิดเผยว่าศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็บชน.หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ให้การช่วยเหลือประสานงานกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยพลตำรวจตรีมานพและก็ชุดสืบสวนที่รับผิดชอบจับกุมผู้ต้องหาดังกล่าวได้ และนะครับเข้าช่วยเหลือเด็กได้อย่างปลอดภัยครับทางบชน.เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับกรณีนี้แต่อย่างใดครับขณะที่ทางพลตำรวจตรีมานพกล่าวนะครับว่าเมื่อวานที่ผ่านมาตำรวจได้ข้อมูลว่ามีการกระทำความรุนแรงกับเด็กในโซเชียลมีเดียครับทางผบชน.เนี่ยสั่งการให้ทำการตรวจสอบชุดสืบสวนบกน.แปดและก็ฝ่ายสืบสวนของสน.บางมดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับจากการตรวจสอบพบเส้นเชือกปรากฏตามคลิปครับผู้เสียหายเนี่ยเป็นเด็กจึงได้มีการบูรณาการกำลังโดยตรวจสอบยานพาหนะจากการประสานงานกับทางตำรวจทางหลวงนะครับและก็ตำรวจภูธรเนี่ยจึงได้สกัดจับรถคันดังกล่าวไว้ได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และก็สามารถช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยได้ปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเนี่ยดำเนินการตรวจสอบข้อหาที่เกี่ยวข้องเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสน.บางมดแจ้งข้อกล่าวหากับผู้เป็นพ่อนะครับในข้อหาพยายามฆ่าและจะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีต่อไปนะครับขณะที่นางพกาแก้วแม่นะครับผู้เป็นแม่เนี่ยกล่าวครับว่าตนเองเนี่ยแยกทางกับอดีตสามีมาสองเดือนกว่าแล้วครับตั้งแต่แยกกันเนี่ยก็ก่อเหตุทำร้ายลูกมาแล้วกว่าสามครั้งนะครับสาเหตุที่ทำร้ายลูกเนี่ยก็เพื่อต้องการให้ตนเองเนี่ยกลับไปอยู่ด้วยกันตนเองก็เคยถูกอดีตสามีทำร้ายเหมือนกันนะครับส่วนกรณีที่มีแฟนใหม่เนี่ยคน คุณเอ่อคุณแม่เนี่ยบอกนะครับว่าไม่ได้มีแฟนใหม่ตามที่ปรากฏ ในตามข่าวแต่อย่างใดครับอย่างไรก็ตามเนี่ยดีใจครับที่ตำรวจเนี่ยสามารถช่วยเหลือลูกสาวได้อย่างรวดเร็วส่วนที่ไม่ได้ไปแจ้งความอยากให้โอกาสอดีตสามีเนี่ยกลับตัวครับเพราะว่าอยากกลับไปอยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนกันเพราะว่าลูกเนี่ยจะได้มีทั้งพ่อและก็แม่ครบๆลองไปฟังเสียงคุณแม่ครับ
แม่บอกว่า เหมือนกับว่าเขาเคยขู่ว่าถ้าไอเนี่ยเขาก็จะฆ่าให้ตายเลยทั้งสามคน ก็คือแม่ก็เลยว่าถ้าเกิดเรากลับไปอ่ะเหมือนกับว่าเราจะต้องเป็นเครื่องมือเขาอะเราก็จะต้องไป โดนเขาทำร้ายอีกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเพราะตอนนี้อารมณ์เขาแปรปรวนไปหมด
เขามีประวัติในเรื่องของติดยาเสพติดหรือมีอารมณ์ทางด้านหรือมีประวัติความป่วยทางด้านจิตเวชมาก่อนไหมอะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยสิ่งที่เขาที่ถ้าที่เขาทำไปน่าจะสติสัมปชัญญะครบ
น่าจะครบอะแต่เหมือนกับว่าเขาจะเอาชนะหนูอะให้หนูกลับไปเดี๋ยวนั้นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคยทำเคยทำแล้วครั้งนึงแล้วหนูก็คือหนูกลับไปกลับไปหาลูกทันทีเลย
นี่นะครับเสียงของผู้เป็นแม่ครับซึ่งอย่างที่ผมรายงานว่าในเวลาต่อมาเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัวนายนิรันดร์พ่อที่ก่อเหตุแขวนคอลูกสาววัยสามขวบเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยไปสอบสวนแล้วก็ควบคุมตัวที่สน.บางมดนะครับหลังจากไปจับกุมได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยนายนิรันดร์เนี่ยก็พูดสั้นๆระหว่างการควบคุมตัวนะครับว่าตนเองรักลูกไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ลูกเจ็บหรือได้รับอันตรายแต่อย่างใด ส่วนเด็กหญิงเนี่ยก็ปลอดภัยดีครับอยู่ในความดูแลของผู้เป็นแม่และเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วเช่นกันครับ
ผมไม่ได้ทำครับผมผมรักลูกผม
อ้าวแล้วที่แขวนคอนั่นคือต้องการประชดแล้วไม่คิดว่ามันจะเจ็บจริงเหรอพี่
ไม่เจ็บจริงผมอุ้มไว้ครับผม
คือมั่นใจว่าไม่ได้เจ็บใช่ไหม
ครับผม
ทำไมเราทำอย่างนี้มากี่ครั้งแล้ว
แล้วแล้วพี่ที่น้องร้องว่าหนูเจ็บหนูหายใจไม่ออกอะพี่คือยังไงครับ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เราบอกให้น้องพูดหรือว่าน้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
อันนี้พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ต้องการทำร้ายลูกหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
เปิดใจเลยพี่
ผมรักลูกผมครับผมรักลูก
รักลูกแล้วทำไมถึงทำแบบนั้นครับ
ผมไม่ได้อยากทำครับผมเมียผมหนีไปครับผม
เรา
เห็นบอกว่าทำมาหลายครั้ง
แล้วเขามี
จริงไหมพี่
ที่เราระแวงว่าเขามีชู้เหรอครับ
เขามีจริงไหม
ครับผม
เราทำเพราะประชดเมียหรือเปล่าครับ
สรุปแล้วตอนนี้จะเอาเมียอยู่ไหมพี่
ยังอยากคบกันอยู่เหมือนเดิมไหมฮะพี่เตียครับเหมือนเดิมไหม
คบไหมพี่เปิดใจเลยพี่
ยังอยากคบกับเมียไหมพี่ตอนนี้ เราอยากพูดอะไรอยากพูดอะไรถึงเมียบ้างอยากพูดอะไรถึงเมียบ้างครับ
เมียกับลูกอยากพูดอะไรบ้างพี่
ผมรักลูกกับเมียผมครับ
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นความรุนแรงที่หลายคนเนี่ยรับไม่ได้ที่เกิดขึ้นภายในสถาบันครอบครัวยังมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องทุกวันและนี่ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็กระทำลงมือเองด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ